คนที่เราคุยด้วยตอนนี้เขาจริงจังกับเราไหม รู้สึกยังไง มีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า ก่อนรับฟังกดติดตามกดถูกใจเป็นค่าครูด้วยนะคะ ใครจะกดบันทึกกดแชร์คลิปก็ยินดีมากๆค่ะ ใครชอบอยากรับไปเป็นคำทำนายของตัวเอง พิมพ์น้อมรับเพื่อเปิดดวงนะคะ ส่วนท่านใดต้องการดูดวงส่วนตัวลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสำหรับคนที่คุณคุยด้วยตอนนี้จากที่เปิดไพ่อักษรรูนโบราณเช็คพลังงานของเขาแล้วพบว่าเขามีพลังงานของความจริงจังจริงใจอยู่เยอะมากเลยนะคะ เขาเป็นคนอบอุ่นชอบดูแล แล้วก็ใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเป็นอย่างมาก และเป็นคนที่มีความขยันไม่หยุดนิ่งนะคะ ชอบทำอะไรเรื่อยๆ ชอบพึ่งพาตัวเอง และมักเป็นคนที่มีความเก่ง มีสายอาชีพที่เฉพาะเจาะจง หรือทำงานใต้แรงกดดันได้ดี ดังนั้นเขาคนนี้กับคุณยังสามารถที่จะพูดคุยกันต่อไปได้ ยังกุ๊กกิ๊กกันไปได้เรื่อยๆค่ะ เขาเป็นคนดีและก็จะเป็นมิตรภาพที่ดีให้กับคุณได้อีกยาวนานเลยนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขารู้สึกดีมากๆค่ะ มีความสุขเวลาที่ได้คุยกับคุณ เหมือนได้ผ่อนคลาย มีคนที่เข้าใจเขาจริงๆ คุยด้วยแล้วอบอุ่นปลอดภัย ไม่ต้องเสแสร้งแกล้งทำ เขาสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เวลาที่อยู่ใกล้คุณหรือคุยกับคุณ รู้สึกเหมือนว่าคุณเป็นคนในครอบครัว อยากดูแล แล้วก็มีอะไรก็อยากจะเล่าอยากจะแชร์ให้กับคุณอยู่เสมอเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ มีโอกาสจริงจังมากขึ้นค่ะ และมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ไกล มีแนวโน้มก้าวกระโดดแบบชัดเจนมากๆ ทั้งคุณและเขานะคะ เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆ จะเริ่มรู้ใจตัวเองมากขึ้น ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าคนนี้ใช่จังเลย รู้สึกอบอุ่นมากๆเลย และก็อยากที่จะพยายามปรับตัวให้เข้าหากันนะคะ พยายามเข้าหากันมากขึ้น ดังนั้นคนที่มีคนคุยอยู่แล้วนะคะ เตรียมตัวสละโสดได้เลยค่ะ จะมีคนที่ดีเข้ามาดูแลหัวใจคุณอย่างจริงจังทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย มีความสุข รู้สึกเหมือนมีบ้านนะคะที่อบอุ่น คอยฮีลใจคุณ หลังจากนี้คุณจะไม่เหงาอีกแล้วค่ะ เพราะเขาคนนี้คนที่คุณกำลังคุยอยู่ด้วย จะคอยอยู่เคียงข้าง จะเลื่อนสถานะไปเป็นคนรักและเป็นตัวจริงของคุณค่ะ